Preamp Audio Research Preamp McIntosh เกิดความสงสัยและอยากรู้ว่าเลือกอะไรดี แต่ละแบรนด์มีข้อดีอย่างไร วันนี้ผมมีคำตอบที่ชัดเจนครับ พี่ชิดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
พี่ชิดครับ Preamp Audio Research
ครับ
Preamp McIntosh
ครับ
สองจิตสองใจ
ครับ
อารมณ์หนึ่งชอบหลอด
ครับ
อารมณ์หนึ่งก็โอ้โหรักความเป็น McIntosh เหลือเกิน จะเลือกอย่างไรดีครับพี่
ครับ ดีใจนะครับสำหรับคำถาม
ครับผม
ที่คุณชัยวัฒน์ถามเมื่อสักครู่
ครับผม
แบรนด์ McIntosh หรือ Audio Research เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์
ครับผม
Image ของโลก
ครับผม
มีประวัติอันยาวนานในการผลิต
อืมใช่ครับ
กว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็เป็นแบรนด์คู่บุญของ เค เอส ซึ่งเรานำเข้ามา จัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยก็ สี่สิบ ปีแล้ว สองแบรนด์เนี้ย
ครับ
กับคำถามเมื่อสักครู่ที่คุณชัยวัฒน์ถามมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนให้ความกระจ่าง ผมจะเริ่มจากตัว Audio Research
ครับ
Reference หก เอส อี Audio Research ตั้งแต่เริ่มผลิตจนถึงณปัจจุบัน
ครับ ครับผม
ความเป็นอนาล็อกของหลอด
อ๋อ คือเขาเน้นที่หลอดอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวครับ
ครับผม อืม
แล้วเป็น แบรนด์ที่มีชื่อในด้านในเรื่องชื่อเสียงในเรื่องของหลอดเนี่ย
โอเค
มายาวนาน
เรียกว่าถ้านักเล่นท่านใดตั้งธงไว้ที่หลอดก่อน
ถูกครับ
ตั้งธงที่หลอดเนี่ย ให้ลองดูที่ Audio Research ก่อน
ให้ลองดูที่ Audio Research ก่อน
เพราะว่าตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเขาผลิตแล้วก็วิจัยแล้วก็พัฒนาเนี่ย โดยเอาหลอดทั้งหมด
ครับ จริงๆ ถ้าพูดถึง Audio Research เนี่ย
ครับ
มันเป็นตำนานซึ่งจริงๆผมผมพอที่จะเล่าให้ฟังได้แต่ว่ากลัวว่ามันจะย้อนหลังนานไป
ครับ ครับผม
ซึ่งไม่ว่าจะหลายๆรุ่นในอดีต
ครับ
ได้รับความนิยม
ครับ
เป็นประวัติการณ์มากที่สุด
ครับผม
ที่เคสนำเข้ามา
อืม ครับ
เพราะว่าชีวิตการทำงานผมเข้ามาอยู่ในเครื่องเสียงผมเริ่มมาจาก
ครับ
Audio Research กับ McIntosh
อ๋อ ครับ อืม
นะครับ
พี่ชิดพอจะยกตัวอย่างสักรุ่นสองรุ่นได้ไหมครับว่าเป็นตำนานอะไรยังไงบ้าง
ถ้าในอดีตนะครับในอดีตมันก็จะมี
ครับ
แอล เอส ห้า ห้า Mark ทู
ครับ
แล้วก็ ห้า Mark ทรี
เครื่องพวกนี้ลูกค้าของพี่ชิดฟังแล้วเขาพูดว่ายังไงบ้าง หรือว่าเขาติดใจอะไรบ้างครับ
ความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนความเป็นหลอดของ Audio Research
อืม
ซึ่ง พอติด
ครับ
แล้วชอบในน้ำเสียงเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่สามารถที่จะไป
ไปหายี่ห้ออื่นได้เลย
ถูกครับ
งอหัวไม่ขึ้นเลยว่างั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าเสน่ห์ที่มันมีความหวานใสแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่มีความประณีต
ครับ
คือมนุษย์นำสุนทรีเพื่อให้มนุษย์ได้สุนทรีอะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
และนี่คืออ่าหลอดของ Audio Research
อ่า Audio Research วันนี้เราที่จะเอามาลองฟังทั้งด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
อ่าเป็นรุ่นปัจจุบันซึ่งอ่าเรียกว่า Reference หก
ครับผม
เอส อี นะครับ
เขามีความเป็นตัวตนของ Audio Research อย่างไรบ้างครับพี่
คุณได้นี่ไป คุณไปต่อเข้ากับ System ต่อเสร็จคุณเปิดฟัง
ครับ
สบาย
เขามีความสะดวกในการใช้งานใช่ไหมครับ
ๆ ถูกครับ
และที่สำคัญคือเขามีคุณภาพหลอด
ใช่
อย่างเต็มเปี่ยม
ใช่
ได้ข่าวว่าภาคจ่ายไฟก็ใช้ไดโอดเป็นหลอดด้วยใช่ไหมครับ
ถูก ถูกครับ
คือเขาเขาพยายามอิงกับความเป็นหลอด
ครับ
แล้วน้ำน้ำเสียงที่ความมีความเป็นอนาล็อกอย่างแท้จริง
ครับ แล้วก่อนที่จะถึงมือผู้ใช้
ครับ
หรือถึงมือนักเล่น High-End เนี่ยนะครับ
ครับผม
ที่ชื่นชอบอาในเรื่องของเครื่องเสียงหลอดเนี่ยนะครับ
ครับผม
ที่โรงงานเขาจะมีแผนกแผนกหนึ่งของ Audio Research
แผนกอะไรครับพี่
ซึ่งผมว่าจะเป็นแผนกที่มีความสุขที่สุด
ครับผม
แผนกฟัง คือขั้นตอนก่อนที่จะถึงผู้ฟัง เขาจะมีขั้นตอนในเรื่องของตรงนี้ครับ
ครับ
ว่าฟังแล้วผ่านหรือไม่ผ่าน
นี่คือ Audio Research
นี่คือ Audio Research นี่คือ Analog นี่คือความเป็นหลอด
คือ นอกจากการใช้อุปกรณ์ที่พิถีพิถันแล้วเนี่ยคัดเกรดอุปกรณ์แต่ละส่วนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขายังเน้นไปถึงการฟังด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันส่งผลของต่อนักเล่น
ถูกครับ
คือมิน่าทำไมเราฟัง Audio Research แล้วรู้สึกแบบมีทั้งอารมณ์ที่เป็นหลอด
อ่าครับ
มีทั้งบรรยากาศ
ครับ
มีทั้งความหวาน
ครับ
คือหาเสียงอะไรที่เปรียบได้กับเขาเนี่ยยากมาก
ใช่ มันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้า
ครับ
คุณได้สัมผัสหรือเล่นกับหลอดของ Audio Research แล้วเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะก้าวข้าม Audio Research ไปได้
โอ้โฮ ผมชอบคำนี้มากครับพี่
นะครับ
คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปจาก Audio Research ได้อีกเลย
ถูกครับ
ครับผม
พอมาถึง McIntosh
ครับ
ผมจะใช้คำพูดว่า ผมเชื่อว่ามันก็มีหลายอารมณ์
<chuckles> ถูกต้องครับครับ
นะครับ ในการฟังเพลง
ครับผม
McIntosh เนี่ยเดิมก็จะทำแอม solid
อืม ครับ
pre solid
ครับผม
ค่อนข้างเยอะและก็หลายรุ่นที่ได้รับความนิยม
ครับผม
เริ่มจาก Integrate ที่เป็น Solid
ครับ ครับ
แล้วก็มาอัปเกรดเป็น Power Amp Preamp ที่เป็น Solid แต่พอมาอีกอารมณ์หนึ่งกลายเป็นว่าเออเล่นมีหลอดรุ่น สองเจ็ดห้า สี่ยี่สิบสอง
อืม
ซึ่งเป็นตำนานของเครื่องเสียงโลกเนี่ยนะครับ
ครับผม
มันทำให้ผมสัมผัส
ครับ
กับลูกค้าได้ว่าคนคนนี้ถ้าเขาเล่น McIntosh เขาจะต้องมีสองอารมณ์ แล้วพอมีสองอารมณ์เมื่อไหร่
ครับ
การที่เล่นง่ายที่สุด
ครับ
มันก็ต้องมีอยู่ในชุดเดียวกัน นี่คือ McIntosh
ครับ
ที่ เขาทำผลิต pre รุ่น สี่หมื่นสองพัน ขึ้นมาเพื่อที่ให้สอดคล้องและรองรับคำว่าสองอารมณ์มีทั้ง
ครับ
solid และก็ภาคหลอดอยู่ในชุดเดียวกัน
บางวันเนี่ยเราอาจจะแบบต้องการละเมียดละไมหวานพลิ้ว
อ่ะ ครับ
ในสไตล์เสียงของ McIntosh แล้วก็เลือกแบบหลอด
ครับ เลือกแบบหลอดทำกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆมาเข้ามาในห้องฟังเครื่องเสียง
ครับ ครับ ครับ
เปิด pre McIntosh เห็นไฟสีว้าสว่างสว่างอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
รู้สึกเนียนตารู้สึกเคลิ้มหาไวน์มาเปิดเย็นๆ
ครับ โอ้โฮ ครับครับ
นะครับ เปิดเพลงแจ๊ส
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าเล่นเปียโนหรือไวโอลินเสียงพริ้วหวานนี่นะครับ
ครับ ครับผม
จิบไวน์ไปเอาสักสามแก้ว
ครับ
เริ่มตึง
ครับ
อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบฟิวชั่นแจ๊สมันๆคุณก็มาที่ภาค
อืม
solid เลย
ก็ตอนแรกก็ต้องการความสุนทรีย์ก่อน
ใช่ครับ
ก็เอาหลอดเนี่ยเข้าไปเติมความละเมียดละไม
ใช่ครับ
ในสไตล์เสียง McIntosh
ใช่ครับ
แต่พอรู้สึกว่าสักพักหนึ่งแบบอืมอยากจะคึกคักขึ้นมาอยากจะให้น้ำหนักจะโคนเนี่ยมันมีมากขึ้น
ครับ
หรือว่าแบบเพื่อนฝูงอาจจะมาฟังด้วยกัน
ครับ
บางกลุ่มอาจจะชอบหลอดอะไรเงี้ย
ครับ
บางกลุ่มก็อาจจะชอบ solid
ครับ
เขาก็มี solid ให้เลือก
ใช่ครับ
ครับผม โดยที่ความใส่ใจของเขาก็คือแยกเป็นสองตัวถัง
ถูก
ตัวถังหนึ่งก็คือ power supply
ถูก
อีกตัวถังหนึ่งก็คือมีค่าขยายอย่างเดียว
ถูกครับ
นี่คือความใส่ใจของ McIntosh
นี่คือความใส่ใจของ McIntosh นะครับ
ครับอือฮึ
คือสองยี่ห้อนี้นะครับผมว่าเขาเข้าถึงอารมณ์ฟังเพลงของนักเล่น
ครับ
High End
อือฮึ
เขาถึงสามารถที่จะทำและยืนหยัด
ครับ
แล้วก็เจตนาสื่อให้นักเล่นว่าถ้าคุณชอบความเป็นหลอดอนาล็อก
เพียวๆเลยสุดๆเลยแหละถึงแก่น
เพียวๆเลยอารมณ์เดียวเลย
ครับ
Audio Research Reference หก เอส อี
เรียกว่าเข้าถึงปรัชญาของหลอด
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ถ้ามีสองบุคลิก
ครับผม
นะครับก็ McIntosh สี่หมื่นสองพัน
ครับผม
อ่า Tube หรือ Solid
และที่สำคัญคือถ้าถ้า McIntosh เนี่ยใครที่ฟังเสียง McIntosh แล้วคิดชีวิตนี้ขาดเสียงแบบนี้ไม่ได้เนี่ย
ใช่ครับ
ก็ต้อง McIntosh
ประสบการณ์ที่หนึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าที่เริ่มเล่นจาก McIntosh
อาอาครับ
เขาก็ไม่สามารถที่จะข้ามก้าวข้ามไปแบรนด์อื่น
อืม
นะครับ
ผมถามพี่ชิดตรงๆเลยนะครับ
ครับ
จากประสบการณ์เนี่ยเวลาลูกค้า McIntosh มาเนี่ย
ครับ
มีลูกค้า McIntosh เปลี่ยนเปลี่ยนจากเปลี่ยนใจจาก McIntosh บ้างไหมครับแล้วเขาแล้วสุดท้ายแล้วเขาเป็นยังไงครับ
มีบ้างแต่สุดท้ายคุณก็กลับมาที่
อา
McIntosh ด้วยความหลงไหลและทวินหา
โอ้โฮด้วยความหลงใหลและถวิลหาในน้ำเสียงของ
ใช่
McIntosh ที่
ถูกครับ
ไม่มีทางหาใดเหมือนอะ
ถูก
ครับผมโดยเฉพาะเสน่ห์ตัวเครื่องด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เราก็พูดมาในรายละเอียดของทั้ง Audio Research แล้วก็ McIntosh แล้ว
ครับ
มาถึงบทสรุปครับเอาแบบที่ชัดเจนที่งวดๆเลย
อ่าครับผม
ว่า Audio Research เหมาะกับอะไร McIntosh เหมาะกับอะไรครับ
ครับ ผมใช้คำว่าความต่าง
ครับ
แต่มีความเป็นตัวตน
โอ้โหครับ
ความต่างคือต่างที่หน้าตาตัวที่ body รูปลักษณ์
ครับ อืมครับ
แต่ความเป็นตัวตนก็คือ
ครับ
ถ้าคุณชอบความเป็นอนาล็อกหลอด ต้อง Audio Research
คือเรียกว่าถ้าเกิดคุณชอบหลอดอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ
แบบน้ำเสียงที่หลอดที่คุณติดใจเนี่ย
ครับ
ให้คุณเล่น Audio Research เถอะเพราะว่าตั้งแต่ภาคจ่ายไฟใช้ไดโอดเป็นหลอด
ครับ ครับ
แล้วก็ภาคขยายเนี่ยคือเขาเหมือนเขาชีวิตเนี้ยเขามุ่งมั่นปรัชญาแห่งหลอดอย่างแท้จริง
ครับ
ครับ
ก็คือ Audio Research ถ้าคุณได้ไป
ครับ
ไปต่อ
ครับ
เสียงออกปุ๊บคุณฟังได้ความพริ้วหวานของหลอดมาเลย
ครับ ครับผม
นะครับ
อืม
ส่วน McIntosh
ครับ
สี่หมื่นสองพัน
ครับผม
โอเค มันก็จะมีสองบุคลิกอยู่ในคนคนเดียวกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้มันก็สนุกสนุก
ครับ
ในการที่เราจะหาตัวตน
อืม
กับตัวสี่หมื่นสองพัน
ครับ
เนี่ยว่าเราชอบหลอดหรือ solid
ครับ
แต่ในการชั่วโมงนั้นเราอาจจะชอบทั้งสองอย่าง
ครับผม
นะครับ
โดยที่เราไม่ต้องทิ้งอะไรเลยเราก็ฟังได้ทั้งสองรูปแบบเลย
ถูกครับ
ครับ แล้วด้วยความเป็น McIntosh ด้วย
ใช่ครับด้วยความเป็น
ครับผม
McIntosh ด้วย
อืม
คือ Audio Research
ครับ
ตัวตนเดียว
ครับ
McIntosh สี่หมื่นสองพัน สองตัวตน
เป็นอะไรที่เลือกยาก
ครับ
เป็นอะไรที่มีเสน่ห์แล้วก็มีปรัชญาด้วยกันทั้งคู่
ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายว่า เอ่อจะเหมาะกับเราแบบไหนเครื่องแบบไหนจะเหมาะกับเราต้องมาลองฟังใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ต้องมาลองฟังนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่
ครับผม
เค เอส สำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับหรือติดต่อที่โชว์รูม
ครับผม
ซี ดี ซี แล้วก็ที่ Fortune Town ก็สามารถที่จะนัดหมายกันมาได้ แล้วก็
ครับผม
ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ โทรเข้ามาแล้วก็นัดมาเจอแล้วมาคุยกัน
ครับผม
นะครับ
ความเป็นตัวตนในความชอบของการเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ในแต่ละท่านเนี่ยแตกต่างกันครับ แต่จะเป็นอย่างไรขอให้ Audio Research หรือ McIntosh เป็นตัวบ่งบอกความชอบของแต่ละท่านนะครับ